สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้จะพามาชมพระกริ่งชัยวัฒน์หลวงปู่โต๊ะ หลังยันต์นะ ปัดตลอด ปี 17 นะครับ 3โค๊ตก้นเงิน มีกิ่ง เรามาลงกล้องดูกัน ดูหน้าหลวงพ่อ หน้าหลวงพ่อจะออกอ้วนๆหน่อย จะออกอิ่มๆหน่อย น่าจะอิ่มหน่อย เป็นเม็ดพระศก เป็นเม็ดนะ เม็ดใครเม็ดมัน เป็นเม็ดไม่เบลอ ไม่เบลอ นะ เป็นเม็ดไม่เบลอ ดูสังฆาฏิหลวงพ่อไหมเป็นเม็ด สังฆาฏิวันนี้เป็นเม็ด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 หมด ไม่เบลอ สังฆาฏินะเป็นเม็ด เป็นเม็ดเม็ดหมด ดูข้างหลังแม่สังฆาฏิ เป็นเม็ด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 ไข่เม็ดมัน ไม่ติดกันนะ แยกเม็ดกันเลย หลวงพ่อจะอมยิ้มนิดหน่อย ใบหูไหมคม ตรงนี้ฐานนี่เห็นไหมบัวนี่ เป็นสันเลย คมเป็นสันเลยเห็นไหม ดูนิ้วเท้า นิ้วเท้าติดชัดเจน นิ้วมือฝั่งนี้อ่ะ นิ้วฝั่งนี้ก็ติดชัด 1 2 3 4 5 นิ้ว ครบ ดูบัวเด้งๆเลย เห็นไหมบัวลึกๆอย่างนี้เลย ข้างหลังก็เป็นยันนะ ดูโค้ด โคตรต่อเต่า แล้วก็ยันต์นะ แล้วโคตรต่อเต่า ก้นเงิน หน้าหลวงพ่ออุ่มอิ่มเลย มีรอยแต่งสบายไหมดู มีรอยแต่งสบายนิดหน่อยนะตรงแขนเห็นไหม มีรอยเก็บสบายนิดหน่อย ตรงนี้ ตรงนี้มี ตรงนี้ดูไม่ประสบใช่ไหม เป็นเม็ดแต่สูงต่ำไม่เท่ากันนะ เป็นเม็ดมีสูงมีต่ำไม่เท่ากัน แต่เป็นเม็ดใครเม็ดมัน ดูหน้า อย่าให้จำหน้าไว้แม่นๆ คิ้วหัวคิ้วนี่ลึกเลยนะ ลึกไม่ตื้นเบอร์ ดูตา คมเลยนะขนาดเป็นพระปั๊มนะ ขอบตา ดูโค้ดอีกทีชัดๆ นะ เหมือนฟันไหมตัวเต่าตัวเต่าเหมือนฟันนะ เหมือนฟันคนเนี่ย เหมือนซี่ฟันคน โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ครับพี่ๆติชมได้นะครับ ชอบไม่ชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพี่ๆ สวัสดีครับ